ตายเพื่อผู้หญิง ย้อนบทสัมภาษณ์ตอเต่างองูตอเต่างองูกอไก่รอเรือสอฤษีกอไก่รอเรือประสบการณ์ความเจ้าชู้ตอนวัยรุ่นเผยหมอดูทักหลายคน จะตายเพราะผู้หญิง ให้ระมัดระวังการใช้ชีวิต และเรื่องผู้หญิง เรียกว่ากำลังเจอมรสุมรักหนักหน่วงสำหรับหนุ่มหน้าหวานนักแสดงนักร้องมากความสามารถอย่างตงตง กฤษกร ที่เพิ่งจะมีข่าวยุติความสัมพันธ์ปิดตำนานรักกับสาวเบสรักวนีท่ามกลางแฟนๆที่ร่วมส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ จากกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนโยงถึงกรณีที่ตงตง เคยออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการทาง YouTube ซานิเบาได้เบา แอล วัน Playground อี พี แปด ตงตงเลิกเป็นเสือเพื่อเบสคนเดียวว่าตนเองนั้นเคยโดนหมอดูทักว่าจะตายเพราะผู้หญิง โดยในรายการตงตง ก็ได้เล่าถึงประสบการณ์ความเจ้าชู้สมัยวัยรุ่นของตนเอง ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าปัจจุบันไม่อยากพูดว่าจะเลิกเจ้าชู้แต่ให้ดูที่การกระทำอีกทั้งด้วยวัยที่โตขึ้นรวมถึงเคยพึ่งพาสายมูไปดูดวงจนโดนแม่หมอทักด้วย ตงตงเล่าว่าในตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะไปดูถึงเรื่องผู้หญิงทว่าหมอดูหลายๆคนก็ทักซึ่งสิ่งที่หมอดูทุกคนทักมามีเรื่องเดียวที่ต้องระวังตรงกันคือเรื่องผู้หญิงเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือวันหนึ่งจะตายเพราะผู้หญิง โดยเจ้าตัวบอกว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ตนเองรับฟังและเล่าต่อถึงวีรกรรมที่เคยเจ้าชู้ในอดีตที่ส่งผลถึงการใช้ชีวิตอีกด้วยทำเอาแฟนๆถึงกับขนลุกถึงปมที่หมอดูหลายๆคนทักตงตง เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง อย่างไรก็ดีการดูดวงก็นับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและหนุ่มตงตง จะมีความคิดเห็นอย่างไรคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงเอง